พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญชวนพระสงฆ์นิกรชาวไทยทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมรู้จักพระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา สมเด็จพระราชินีองค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ในวันที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญชวนชาวไทยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์ได้มากขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ เสด็จพระราชสมภพ ณ หาดใหญ่จังหวัดสงขลา พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีพระนามเดิมว่าสุทิดาติดใจ ครอบครัวของพระองค์เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ทรงเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่ วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัลยา จากนั้นจึงทรงเข้าศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ จนจบการศึกษาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เดิมทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วในช่วงเวลานั้นพระองค์ทรงเข้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัท เจลเวย์ จำกัด เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก และทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทการบินไทย จำกัดมหาชน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงใช้ชีวิตแบบสามัญชนทั่วไป เริ่มเข้ารับราชการตำแหน่งพลเอกหญิง ต่อมาทรงเข้ารับราชการทหารในหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทรงดำรงตำแหน่งสูงสุดเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลเอกพิเศษ ทั้งยังทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ให้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์เวรในพระองค์ และ พระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ การปฏิบัติหน้าที่ในราชการทหาร ย้อนกลับไปในวันที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ในเวลานั้นคือพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในพิธีพระราชทานธงชัยเฉลิมพล วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ตามเสด็จในพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีน ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน และปรากฏตัวอีกครั้งในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติในปีเดียวกัน ต่อมาวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางกองพระราชพิธี สำนักพระราชวังได้เผยแพร่ รายงานการเสด็จพระราชดำเนินที่พระองค์ได้ตามเสด็จพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ไปทอดพระเนตร พระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ได้รับพระราชทานพระอิสริยยศเพิ่มเติมเป็นวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา มีหมายกำหนดการระบุชื่อสกุลดังกล่าวมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปีพศเดียวกัน วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่ยังทรงเป็นสยามมกุฎราชกุมาร พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ ในพระราชพิธีถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ทรงนำทำการแสดงทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ ในงานวันราชวัลลภได้อย่างสง่างามและเข้มแข็งในฐานะผู้บังคับการกองผสม วันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปฐมจุลจอมเกล้า ฝ่ายใน ให้แก่พลเอกหญิงสุทิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาอีกทั้งได้รับการพระราชทาน พระอิสริยยศเพิ่มเติมเป็นท่านผู้หญิงสุทิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา ต่อมาสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต จึงทรงได้รับการสถาปนาเป็น สมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งราชวงศ์ ต่อมาในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุทิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี ทรงพระยศว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สมเด็จพระราชินีองค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรี หากไล่เรียงตามพระนามสมเด็จพระบรมราชินีแห่งราชวงศ์จักรีไทยพบว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมราชินีองค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรี โดยมีรายพระนามสมเด็จพระราชินีทั้งหมดได้แก่ สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่สอง สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี พระบรมราชินีในรัชกาลที่หก สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีในรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีในรัชกาลที่สิบ โดยผู้ที่จะได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชินี คือพระอัครมเหสีในพระมหากษัตริย์ ยังไม่ผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และหากพระมหากษัตริย์ทรงผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว ก็สามารถสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีได้